สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟี่จะมารีวิว บลัชออนเนื้อน้ำที่ให้ลุคเป็นธรรมชาติ มีความน่ารักสดใสจากแบรนด์ 4U2 Collection Hey Rainbow ค่ะ เขาทำออกมาด้วยกันทั้งหมด 7 เฉดสีนะคะ มีทั้งสีที่เป็นเนื้อ matte แล้วก็เป็น shimmer ค่ะ เนื้อสัมผัสเนี่ยเกลี่ยง่ายสุดๆเลยค่ะ เป็นเหมือนน้ำไม่ให้ความรู้สึกเหนอะหนะแต่เมื่อลงไปที่ผิวนะคะ ให้ความฉ่ำ glow ที่กำลังดี ส่วนตัวฟี่คิดว่าสีทั้งหมดที่ทางแบรนด์ทำออกมานะคะ เหมาะสำหรับสาวผิว undertone เหลืองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนขาวเหลืองหรือว่าเป็นโทนสีผิวน้ำผึ้งตัว blush on นะคะ สามารถ blend ลงบนผิวได้สวยแล้วก็ง่ายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะใช้มือฟองน้ำหรือว่าแปรงแต่งหน้าค่ะ สามารถลงผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลังจากการลงรองพื้น หรือว่าจะลงหลังจากที่ลงแป้งแล้วก็ได้ค่ะ ไม่ทำให้เกิดเป็นคราบ แต่ทั้งนี้ให้ใช้เป็นวิธีการกด tap ๆเบาๆนะคะ ไม่ให้ใช้เป็นวิธีการปาด ลุคที่ได้จากการลงบลัชเนื้อน้ำตัวนี้นะคะ จะให้แก้มเป็นระเรื่อระเรื่อดูเป็นสาวสุขภาพดี น่ารักสดใส pigment สีของเขามีความละมุนมากเลยนะคะ ค่อยๆ layer ไปสีก็จะค่อยๆชัดขึ้น แต่เป็นความชัดขึ้นที่เป็นความนัวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตูดลิงนะคะ ใครมือใหม่สบายใจได้เลยค่ะ packaging ของเขานะคะ มีความเป็นสีพาสเทล น่ารักสดใส มีน้ำหนักเบา ขนาดกำลังดี สามารถพกพาไปได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้กระเป๋าแบบไซส์มินิหรือว่าเป็นกระเป๋าแบบ Walk Wallet on Chain นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะมีขนาดที่อวบอ้วนเกินไปสักนิดนึง ใส่ลงไปแล้วอาจจะทำให้กระเป๋าบวมขึ้นมาได้ค่ะ ตัวสี blush นะคะจะไม่ตรงกับสีของ packaging เพราะฉะนั้นมันจะมี packaging บางอันที่เป็นสีม่วง นั่นไม่ได้หมายความว่าตัวสี blush จะเป็นสีม่วงนะคะ ลักษณะหัวแปรงมีความคล้ายกับแปรงยาทาเล็บ สามารถป้าย applicator โดยตรงที่แก้มเลยก็ได้ หรือจะเอามาพักไว้ที่หลังมือ warm ๆก่อน แล้วค่อยๆ tap ไปลงบนผิวก็ได้ค่ะ หลังจากฟังคำเคลมคำอธิบายของผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันแล้วนะคะ เราไปดู swatch สีของ blush ตัวนี้ทั้ง 7 สีกันเลยค่ะ สีแรกนะคะ สีเบอร์ 01 Blushing Bride เป็นสีชมพูนูด Shimmer Wing ใช้เป็นวิธีการ tap นะคะไม่ปาด เพราะถ้าปาดเนี่ยมันอาจจะไปรบกวนรองพื้นแป้งต่างๆที่เราลงไว้ฟี่ใช้ blush on ตัวนี้ทับหลังจากที่ลงแป้งแล้วนะคะ สังเกตว่าก็ไม่มีคราบเกิดขึ้น นี่คือการลงสีรอบแรกนะคะ สังเกตว่ามีแต่ความ glow นะ ยังไม่เห็นสีชัดนะคะ เดี๋ยวฟี่จะลงซ้ำให้ดูอีกรอบค่ะ สีเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ สังเกตว่าลงด้วยมือก็คือง่ายมาก ค่อยๆ tap กดๆตบๆไป กระจายไปทั่วหน้าแก้มตรงนี้ นี่คือการลงแก้มด้วยสีเบอร์ 01 นะคะ สีเบอร์ 02 Pale Peach ตัวเนื้อสีมีความเป็นส้มนมๆนะคะ ละมุนมาก นี่คือการลงสีที่ 2 รอบแรกนะคะ สียังไม่ค่อย show up เนาะ เดี๋ยวพี่จะลองลงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับสีเบอร์ที่ 2 มีความเป็นส้มแครอทนะคะ น่ารักไม่แพ้สีเบอร์ 1 เลยเนาะ สีเบอร์ 1 เนี่ยเวลาทาลงไปที่ผิวกับ undertone เหลืองเนี่ยนะคะ มันจะดูกลืนกันไป จะให้ดูเป็นความฉ่ำวาวมากกว่า อาจจะทำให้หน้าดูผ่องขึ้นมานิดนึง แต่สำหรับสีเบอร์ 2 เนี่ยจะให้ pigment สีที่เข้มมากขึ้นนะคะ ทางนี้ก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นแนว warm tone ดูมีความอุ่นที่หน้าของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ สีเบอร์ 03 Yellow Heart เป็นสีชมพูพีช นี่คือการลงสีรอบแรกนะคะ พี่จะลงซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่คือการลงซ้ำรอบที่ 2 ด้วยสีเบอร์ 03 ค่ะ ดูมีความตุ่นๆ ออกมาทางชมพู ออกมาทางสีน้ำตาลนะคะ ทาออกมาแล้วดูสุภาพค่ะ สีเบอร์ 04 Palm Tree สีน้ำตาลบ่มแดด ให้ความ glow แบบสายฝอ นี่คือการลงรอบแรกนะคะ แต่พี่จะลงซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่คือการลงรอบที่ 2 นะคะของสีเบอร์ 04 ดูมีความเป็นน้ำตาลบ่มแดดสำหรับความรู้สึกของฟีสีนี้นะคะ เหมาะกับ undertone เหลืองที่เป็นผิวสีน้ำผึ้งนะคะ หรือว่าใครที่ชอบให้ผิวของตัวเองเนี่ยดูมีความ glow ความ tan นะ ตัวนี้น่าจะชอบกันเลยค่ะ สีเบอร์ 05 Vanilla Sky เป็นสีแดงพลัมฉ่ำๆ ทาแล้วดูมีความน่าค้นหา นี่คือการลงรอบแรกนะคะ นี่คือการลงรอบที่ 2 ของสีเบอร์ 05 นะคะ สังเกตว่าสีนี้ดูเป็นสีที่มี pigment ชัดที่สุดเลย ตั้งแต่ลงไปรอบแรกเนี่ยก็เห็นสีแดงระเรื่อระเรื่อ สีนี้อาจจะต้องเบามือสักนิดนึงพี่ว่าลงรอบแรกได้ feeling สวยกำลังดีแล้วค่ะ แต่พอลงรอบที่ 2 สี pigment ก็ดูชัดเข้มขึ้นนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะตูดลิงได้ สีเบอร์ 05 เนี่ยดูเป็น pigment สีที่ชัดที่สุดเลยนะคะ จริงๆพี่ชอบตั้งแต่การลงรอบแรกแล้วมันดูให้ความเป็นแก้มสุขภาพดีระเรื่อระเรื่อเนาะต่อไปสีเบอร์ 06 Jungle Mist สีชมพูตุ่นละมุนมี shimmer วิ้ง นี่คือการลงรอบแรกนะคะ นี่คือการบิวสีรอบที่ 2 ของสีเบอร์ 06 pigment สีนี้ก็ชัดดีเลยนะคะ ลงรอบ2เนี่ยคือเห็นสีชัดเจนเลย ดูเป็นสาย healthy glow มากๆเลยนะคะ สีเบอร์ 07 Baby Lilac เป็นสีส้มอมชมพู coral นะคะ มีความสดใส แล้วก็มี shimmer วิงวิงละเอียดละเอียดด้วยค่ะ นี่คือการลงรอบแรกนะคะ รอบที่ 2 เป็นสีที่พอทาแล้วรู้สึกว่าเขินมากเลยค่ะประหนึ่งว่ามีรักแรกแย้มนะคะ แบบว่ากลับไปเป็นสมัยวัยรุ่นยังไงไม่รู้เข้ากับโทนสีเมคอัพแล้วก็สีชุดด้วย จริงๆฟี่ว่าความสนุกของการลงบลัชน้ำตัวนี้นะ เราสามารถเอามา mix and match กันได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องลงสีแก้มแค่สีเดียว เราอาจจะผสมสีที่ 1 เข้ากับสีที่ 5 อย่างตอนนี้นะคะ ฟี่ลงสีเบอร์ที่ 7 ไว้ใช่ไหม เดี๋ยวฟี่จะลองเอาสีเบอร์ 5 นะคะ มาลงทับให้ทุกคนดูค่ะ ฟี่จะใช้สีเบอร์ 7 เนี่ยเป็น main นัวทั่วแก้ม แล้วจะเน้นเติมตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มให้ดูมีความกุบกิบขึ้นนะคะ dot หนึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยๆ tap ไป สังเกตไหมคะว่าพวงแก้มมีการไล่เฉดสีที่มันนัวขึ้น เห็นไหมคะว่ามันไม่มีกฎเกณฑ์ในการแต่งหน้าค่ะ เราสามารถเอามา mix and match กัน หรือบางคนอาจจะเอาสีทั้งสองสีมาผสมกันแล้วสร้างให้เป็นสีใหม่ขึ้นมาก็ได้นะคะ อย่างเช่นว่าฟี่จะเอาสีเบอร์ 01 กับสีเบอร์ 04 มาผสมกันนะคะ 01 นะคะจะเป็นสีชมพูนัวๆและสีเบอร์ 04 จะเป็นสีน้ำตาลบ่มแดด เดี๋ยวฟี่จะลองผสมให้ทุกคนดูนะคะ ฟี่จะป้ายสีเบอร์ 1 ลงไปก่อนแบบนี้ และฟี่จะป้ายสีเบอร์ 04 ตามลงไปค่ะ และก็ผสมกัน สีเบอร์ 1 เนี่ยเขาจะมีความเป็น shimmer glow ฉ่ำแดดเห็นไหมสีสวยมากเลย เดี๋ยวฟี่จะลองแต้มลงไปบนแก้มให้ดู อันนี้ฟี่ลบสีเดิมออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันดูแบบละเลื่อละเลื่อดูสวยดูแพงมากเลยอะนี่เราสามารถ create สีกันได้แบบเป็น10 10สี เหมือนเรามีแม่สีด้วยกันทั้ง 7 เฉดสี นี่แหละค่ะ คือความสนุกของการแต่งหน้าเอามา mix and match กัน ถ้าเกิดว่าใครมี blush on ตัวนี้อยู่ในมือแล้ว ลองเอามาผสมเฉดสีกันได้ แล้วได้ผลลัพธ์ยังไง มาเล่าให้ฟี่ฟังกันบ้างนะคะ ฟี่จะใช้สีเบอร์ 1 นะคะ sample ทาลงไปตรงที่เปลือกตาบนของฟี่ให้ทุกคนได้ดูนะคะ มีความเป็น shimmer เล็กๆนะคะ ทาลงบนตาแล้วดูสดใสน่ารักดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากรีวิวมาแล้วทุกสีเลย มีสีไหนถูกใจเป็นพิเศษกันบ้างไหมคะสำหรับฟี่แล้วฟี่ไม่สามารถแนะนำได้เลยค่ะว่าสีไหนควรมี เพราะควรมีทุกสีค่ะ เอาเป็นว่า 7 วันเนี่ยลง 7 สีไปเลยค่ะ ฟี่ขอสรุปข้อดีข้อเสียของ blush on เนื้อน้ำตัวนี้จากแบรนด์ 4U2 สั้นๆนะคะว่าเขาทำเนื้อสีได้ดีมาก ทา blend เกลี่ยลงไปบนผิวดูเหมือนกับว่าแก้มเรามีความฉ่ำ glow dewy จากภายในจริงๆ แต่ทั้งนี้ในเนื้อสีบางสีนะคะ อย่างเช่นสีเบอร์ 0102 เนี่ยต้องลงซ้ำอย่างน้อย 2-3 รอบเลย ถึงจะเริ่มเห็นสีนะคะ ถ้าอยากจะให้ชัดคงต้องลงไป 4 รอบ 5 รอบ แต่ฟี่คิดว่าเขาคงตั้งใจทำออกมาเพื่อให้ผิวดู glow glow มีสีนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับสีเบอร์ 01 แล้วก็เบอร์ 02 นี่ขนาดฟี่เป็นคนผิวขาวเหลืองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีสีผิวเข้มกว่าฟี่ อาจจะได้ดูเป็นเหมือนไฮไลท์เนื้อน้ำแทน ฟี่ก็จะแนะนำเป็นสีอื่นๆนะคะ อย่างเช่นสีเบอร์ 0304 นะคะ หรือว่าสีเบอร์ 06 ที่จะดูเหมาะกับผิวสีน้ำผึ้งมากกว่าค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ ราคาของเขาน่ารักหาซื้อง่าย ส่วนในเรื่องของความติดทนนะคะฟี่ให้คะแนนระดับปานกลางจนถึงดีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาวผิวแห้ง ฟี่มั่นใจเลยค่ะว่าแทบจะติดทนไปตลอดทั้งวัน แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาวผิวมันอาจจะมีหลุดบ้างระหว่างวัน แต่ทั้งนี้เนื้อของเขาสบายผิว ทาลงไปแล้วไม่รู้สึกเหนอะนะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะฟี่จะมาทดสอบให้ทุกคนดูค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 11 โมงแล้ว ฟี่ก็จะอยู่กับสีพวงแก้มนี้นะคะ ไปตลอดทั้งวัน แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าจนถึงตอนเวลาประมาณ 2-3 ทุ่มแล้ว สีแก้มจะยังเห็นเป็นระเรื่อระเรื่อแบบนี้อยู่ไหม แล้วจะติดหน้ากากหรือเปล่า ฟี่จะแอบ mention ถึงข้อเสียนิดนึงนะคะ นั่นก็คือว่าตัวเนื้อ blush เนี่ยแอบมีกลิ่นสังเคราะห์นิดนึง ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกลิ่นหรือว่าผิว sensitive ง่ายนะคะ ยังไงก็ไปทดลองทดสอบดูก่อนที่เคาน์เตอร์ได้ค่ะ ส่วนตัวแล้วฟี่ชอบผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์ 4U2 มากๆเลยนะคะ ทั้ง up to date แล้วก็เหมือนรู้ว่าผู้บริโภคต้องการอะไร ตัว blush เนื้อน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่สบายผิวมากๆเลย แล้วก็ตอบโจทย์กับในยุคที่จะต้องใส่หน้ากากด้วย คืออยากให้มีสีแก้ม แต่การลง blush on ที่เป็นเนื้อแป้งเนี่ยบางทีก็ทำให้หน้าเราแห้งลงไป หรือว่าตัว shimmer glitter มันก็จะดูมีความสักๆถ้าเกิดว่าผิวเราแห้งจากการที่เป็นขุยลอกด้วยความที่หน้ากากมันทำให้หน้าของเราแห้งใช่ไหมคะ พอมาเจอ blush on เนื้อน้ำตรงเนี้ยมันทำให้ผิวดู glow ดูสุขภาพดี ไม่ทำให้หน้าแห้ง matte จนไร้มิติ ถือว่าเป็นแบรนด์คนไทยที่น่าสนับสนุนจริง ๆ ค่ะสำหรับค่าตัวของน้องๆนะคะ ตอนนี้เขามีจำหน่ายเป็น box set ในราคา 999 บาทค่ะ หรือถ้าซื้อเป็นแท่งนะคะ จะตกแท่งละ 159 บาท จากราคาเต็ม 259 บาทค่ะ โดยมีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ที่ร้าน Watsons, Eveandboy แล้วก็ Beautrium ค่ะ ส่วนช่องทางการซื้อออนไลน์นะคะ เดี๋ยวฟี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้กล่อง description box ฟี่ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้ ว่ายังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีตอนกลางคืนค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งมาเช็คสภาพสี blush on กัน ก็ยังเหลือสีอยู่นะ แต่ด้วยความที่ตอนนี้ฟี่ใช้กล้อง iPhone 11 นะคะ มันก็อาจจะไม่ได้จับทุกรายละเอียดชัดเจนมากนะ ฟี่เนี่ยส่องกระจกดูก็เหลือสีรำไรรำไรนะคะ แต่ว่าความเป็น shimmer ค่ะ มันเกาะอยู่ที่ผิวหน้าเห็นอยู่นะ ดังนั้นใครที่มีรูขุมขนต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนสีเนี่ยติดที่หน้ากากค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่มาดูที่แก้มแล้วเห็นไหมคะ มันยังมีความเป็นแบบระเรื่อระเรื่อส้มๆอยู่นะ แสงในห้องนอนของฟี่เป็นแสงสีขาวนะคะ ดังนั้นเนี่ยสีไม่ผิดเพี้ยนแน่นอน เพราะฉะนั้นฟี่ให้คะแนนโดยรวมเลยนะ เต็ม 5 เนี่ยฟี่ให้ 4.5 ไปเลย อาจจะมีในเรื่องของ shimmer ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่เม็ดสีอะไรพวกนี้ค่ะ blend ง่ายสวยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ที่ถูกและดีควรตำไว้ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย